สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่รายการ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้อยู่กับเราสองคนครับ ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
และการตัวหน้าล่าข่าวแมนยูครับ
ครับผมวันนี้โซโล่กันสองหน่อนะครับ หัวข้อที่เราจะคุยกันก็คือมาดูโค้งสุดท้ายของตลาดนักเตะกันหน่อยดีกว่านะครับ มาดู ห้า สตาร์ดังที่อาจต้องย้ายทีมแบบยืมตัวก่อนที่ตลาดจะปิดลง และเป็นการย้ายที่เพื่อกู้อาชีพกู้สถานการณ์ในการค้าแข้งของตัวเองกลับมาให้ได้ มาดูกันนะครับว่า ห้า คนนี้จะเป็นใครบ้าง บอกเลยว่าเป็นดาวดังหมดเลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราก่อนเลยครับ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนั่นเองครับ
ครับผมมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาครับจากไทยเบฟนั่นเองนะครับเครื่องดื่มน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างขวดนี้นั่นเองโชว์กระดกซะหน่อย
อ่า ขอคำว่ามักกะรา
มากรา
เออ กำลังจะปิดนะ
อะไรเนี่ยครับผม
แล้วก็สปอนเซอร์อีกอันนึงของเรา
อ้าว ถูกต้องครับขอบคุณ KBank ด้วยนะครับกับแคมเปญดีๆอย่างสตินั่นเองนะครับผมก็ใช้สติป้องกันสตางค์ครับหากพบภัยไซเบอร์ไม่ว่าจะเป็นผ่านอีเมลผ่าน call center ปลอมหรือว่าผ่าน เอส เอ็ม เอส แปลกๆเห็นแล้วน่าสงสัยเนี่ยอย่าไปกดอย่าไปกรอกอย่าไปตอบเด็ดขาดเลยนะครับให้คิดเอาไว้ก่อนว่าพวกนี้มาหลอกเราแน่นอนนะครับก็ถ้าเกิดพบเจอเหตุการณ์แบบนี้ติดต่อแจ้งข้อมูลได้ที่
อืม
KBank Live ครับผ่าน ไลน์ หรือว่า Facebook Messenger หรือว่าแจ้งผ่านอีเมลของ info at kasikornbank dot com ก็ได้เพื่อป้องกันตัวเองนะครับ และก็ฝากอีกหนึ่งแคมเปญดีๆครับ
ครับ
Express Loan จาก KBank นั่นเองนะครับสินเชื่อเงินด่วนจากธนาคารกสิกรไทยช่วยได้นะครับในเศรษฐกิจแบบนี้ขอกู้ง่ายครับผ่อนเริ่มต้นแค่หมื่นละห้าร้อยห้าสิบบาทอนุมัติเร็วในสิบห้านาทีนะครับอนุมัติปั๊บรับเงินทันทีแค่เป็นพนักงานประจำเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นไปก็สามารถกู้ได้ใครสนใจก็ใช้บัตรประชาชนใบเดียวครับไม่ต้องค้ำประกันไม่มีค่าธรรมเนียมสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกรแบงก์ ดอท คอม นะครับหรือว่าจะไปที่ K Contact Center ศูนย์ สอง แปด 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 นะครับ
ครับ ไปเริ่มกันเลยผู้กันคนแรกเป็นนักเตะจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ครับผมช่วงนี้แมนยูจะส่งประกวดบ่อยหน่อยนะครับก็จะเป็นรายของดอนนี่ฟานเดอร์เบกนั่นเองนะฮะก็มิดฟิลด์ชาวดัชของเราที่เจอปัญหาตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับแมนยูนะครับหนึ่งปีกว่าแล้วเนี่ยลงเล่นแค่ห้าสิบเกมเท่านั้นแล้วก็เป็นตัวสำรองแทบตลอดเลยนะครับตั้งแต่ยุคของโซชาจนมาถึงยุคของราฟรังนิกเอาแค่ซีซั่นนี้นะครับทุกรายการเขาลงไปเพียงแค่สามร้อยหหกสิบสี่
อืม อืม
นาทีเท่านั้น ถือว่าสัดส่วนการลงสนามความมีความสัมพันธ์กับทีมเนี่ยถือว่าน้อยมากๆนะครับ
อืม
รังนิกไม่ว่าจะเป็นบอลลีกบอลถ้วยก็ให้ฟานเดอร์เบกเป็นสำรองนะฮะ คือล่าสุดก็มีการรายงานนะครับข่าวหนักในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาก็คือฟานเดอร์เบกกำลังเร่งคุยกับคริสตัลพาเลซอยู่นะครับเพื่อหวังจะได้ไปยืมตัว เหลือเพียงแค่การหาข้อตกลงเรื่องสัดส่วนการจ่ายเงินเท่านั้น ค่าเหนื่อยเท่าไร ค่ายืมจะมีหรือเปล่าระหว่างสองสโมสรนะครับ ซึ่งฟานเดอร์เบกก็อยากจะยืมตัวจริงแหละนะครับเพื่อหาโอกาสลงเล่น ก่อนหน้านี้อาจจะมีการปฏิเสธนิวคาสเซิลไปแล้วด้วยเรื่องของอันดับในตารางคะแนน แต่ว่ากับคริสตัลพาเลซก็ต้องบอกว่าดูโอเคกว่านะครับ
อืม
ไปอยู่ก็ความกดดันน้อย การจะมาลุ้นพวกรายการโควต้ายุโรปค่อนข้างไม่มีครับ แล้วก็เรื่องของการตกชั้นก็ค่อนข้างสบายๆ เพราะอยู่อันดับกลางตารางนะครับ ถ้าเกิดไปกับคริสตัลพาเลซก็อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ในการลงสนาม ดังนั้นครับดีลนี้อาจจะดีกับทุกฝ่ายนะครับ แต่ในมุมของการขายขาดน่าจะไม่ขายแน่นอนครับ เพราะว่ายังไงแมนยูก็จะพยายามเก็บนักเตะเอาไว้เป็นขุมกำลังในฤดูกาลหน้า ถ้าเกิดกุนซือคนใหม่เข้ามาก็อาจจะมีการเรียกใช้เขามากกว่าเดิมก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดของฟานเดอร์เบกที่หนักกับคริสตัลพาเลซนั่นเอง
เรียกว่าเผื่อโค้ชคนใหม่ชอบ <chuckles> เผื่อโค้ชใหม่ชอบ
เผื่อโค้ชคนใหม่เป็นเทนฮากอาจารย์เก่าใช้งานต่อได้เผื่อนะเผื่อ
เออ ใช่
อันนี้มโนนี่
ส่วนการไปพาเลซเนี่ยผมว่า work เพราะว่าผมดูพาเลซเล่นบ่อยแผน สี่สามสาม มิดฟิลด์ box to box สองคนตัวรับคนหนึ่งแล้วผมว่าฟานเดอร์เบกน่าจะเล่นได้ ไปเล่นกับคอนเนอร์กาลาเกอร์ แล้วก็มีกลางรับคอยตัดเกมให้ด้านหลัง แกจะได้แบบขึ้นเกมรุกอิสระไม่ต้องมาห่วงเกมรับด้วย ผมว่าน่าจะ work นะ แล้วด้านบนคุณมีทั้งออสซอนเอดูอาร์ มีอาร์ยู มีวิลฟริดซาฮา น่าจะ work อยู่เหมือนกันกับคริสตัลพาเลซ
ใช่ครับ แล้วยิ่งวิเอร่าต้องการตัวเองอย่างเงี้ย ถ้าเกิดไปก็น่าจะเป็นการการันตีตำแหน่งให้ได้ระดับหนึ่งแล้วแหละ ถ้าไปได้ลงเล่นแน่นอนครับ
ครับ คนต่อมาครับ อาตูเมโลครับ กองกลางของยูเวนตุสนั่นเองนะครับ อาตูเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดในเดือนนี้อย่างมากเลยครับ หลังจากสถานการณ์ปัจจุบันเป็นตัวสำรอง เล่นไปแค่ สี่ร้อยเก้าสิบหก นาที สาเหตุหลักๆก็คือเหมือนจะไม่เข้าระบบของ แม็กซ์ อาเลกรี ครับ ที่ใช้พวก อ่า เวสตัน แมคเคนนี่ แล้วก็โลคาเตลลี่ เป็นหลัก สโมสรที่มีโอกาสยืมตัวไปใช้งานได้ ข่าวบอกว่ามี อาร์เซนอล ที่แสดงความสนใจนะครับ แล้วก็ อาร์เซนอล ตอนนี้มีกองกลางอยู่ สี่ คน ก็คือ ปาเต ชาก้า เอลนินี่ แล้วก็โลกองกา ถ้าได้อาตูมาอีกคนนึง อาจจะเป็นทางเลือกที่ดียิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามครับ เหมือนที่เรารายงานไปในรายการ Half Time ก็คือเหมือนจะตกลงกันไม่ได้ คือทางทีมซื้อขายคุยกันลงตัวที่สัญญา สิบแปด เดือน ยืมตัวนะ แล้วก็มีออปชั่นเซ็นถาวรที่ สี่สิบ ล้าน แต่พอเอดูเนี่ยทีมซื้อขาย อาร์เซนอล เอาไปนำเสนอให้กับบอร์ดบริหาร ปรากฏว่าบอร์ดบริหารไม่ได้อยากยืม สิบแปด เดือน แล้วก็ไม่โอเคกับเงิน สี่สิบ ล้าน อยากแค่ยืมสั้นๆมากกว่า
อืม
ก็เลยตกลงกันไม่ได้ ทีนี้ถ้าเกิดไม่ไปลงเอยกับ อาร์เซนอล จะไปลงเอยกับทีมไหนก็ต้องดูทิศทางกันอีกที แต่ว่ายูเว่เนี่ยถ้าเกิดเสียอาตูไปข่าวบอกว่าก็จะมองหาตัวแทนคนใหม่เช่นกัน แต่สงสารอาตูเหมือนกันนะครับโดนจับไป swap deal โอ้โห ทั้งตั้งแต่ตอนบาร์ซ่ามาอยู่ยูเว่แล้วก็มีโอกาสจะแบบไปเล่ปล่อยยืมตัวอีกเนี่ย น่าเห็นใจทั้งที่จริงๆฝีเท้าดีคนหนึ่งเลย
อืม แล้วอย่างอาร์เซนอลเนี่ยปีเตอร์โบสว่าเข้ากับแผนไหมอาตู
เข้า
คือเป็นมิดฟิลด์สไตล์ออกบอลสไตล์แบบ คุมจังหวะป้ายไปป้ายมาอย่างเงี้ย
ผมว่าอาตูเป็นคนเหมือนที่ผู้การบอกก็คือจับจ่ายป้ายบอลป้ายบอลไปป้ายบอลมา แล้วก็มีความคล่องตัวม้วนม้วนกลมๆอ่ะสามร้อยหกสิบองศา มีความคล่อง คือไม่ได้ถึงกับเป็น pass master วางบอลยาวเนียนกริป แต่ออกบอลโอเค ผมว่าถ้าไปยืนคู่ปาเตอาจจะ work ก็ได้ เพียงแต่บอร์ดอาร์เซนอลอาจจะไม่เอาเนี่ยสิ
อืมใช่โหถ้าเกิดมาผมว่าก็เป็นการยกระดับในในมุมของคุณภาพเลยนะ อาจจะดีก็ได้นักเตะประสบการณ์เยอะด้วย
อืมใช่ใช่ ใช่
นะฮะ
ครับ
ครับผมโอเคมาคนที่สามครับเป็นของลีก เอ่อต่างประเทศกันบ้างนะครับก็คืออัลบาโรโมราต้านะฮะก็ได้ลงเล่นในซีซั่นนี้ไปถึง สองพันสองร้อยสามสิบสาม นาทีก็จริงเนี่ยแต่ว่าในรอบเดือนที่ผ่านมาครับเจ้าตัวมีข่าวมาตลอดเลยว่ายูเวนตุสไม่อยากจะเซ็นขาดในราคา
อืม
สี่สิบ ล้านแล้วนะครับอาจจะแพงเกินไปนะแล้วก็พร้อมจะปล่อยให้ทีมยืมต่อด้วยปัจจุบันนักเตะเป็นเอ่อ เป็นสมบัติของแอตเลติโกมาดริดนะครับโดยที่มีบาร์เซโลนาให้ความสนใจยืมตัวไปใช้งานก่อนแล้วอาจจะมีการพ่วงออปชั่นซื้อขาดทีหลัง ข่าวนี้ก็ยิ่งมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นครับเพราะว่ายูเวนตุสกำลังจะปิดดีลคว้าตัวกองหน้าบิ๊กเนมอย่างดูซานบลาโฮวิชนะฮะเอามาแทนที่ดังนั้นถ้าเกิดบาร์ซ่าจะปิดดีลหลังจากนี้คงต้องไปคุยกับยูเว่แล้วก็แอตมาดริดให้เคลียร์ด้วยก็จะเป็นการพูดคุยกันสามทีมนะฮะบาร์ซ่าแอตมาดริดแล้วก็ยูเว่ ผลงานซีซั่นนี้ครับโมราต้ายิงไปแปดลูกทำสามแอสซิสต์จากยี่สิบเก้าเกมทุกรายการก็ถือว่ามีบทบาทพอสมควรแต่เหมือนยูเว่จะไม่ซื้อขาดแล้วนะสิครับอาจจะต้องไปลงกับทีมอื่น
อืม แล้วแล้วข่าววันนี้ที่เรารายงานไปบาร์ซ่าก็ดูเหมือนแบบ เออ อาจจะไม่เอาแล้วด้วยเนาะ
หรือจะมาอาร์เซนอลไหมล่ะ ตัดปัญหาไปเลย <laughs> ก็ต้องการกองหน้าอยู่แล้วด้วยอ่ะ
อืมเฮ้ย เฮ้ยแต่พอผู้กันพูดมันก็แบบอดคิดไม่ได้นะ คือโมราต้าเนี่ยเป็นนักเตะพิเศษอย่างหนึ่งคือ
จ้ะ
ต่อให้ฟอร์มกลางๆ ฟอร์มไม่ได้ดีมาก แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามมีทีมใหญ่สนใจเสมอ คุณดูสิ ดูจากอาชีพของเขา
อืม
ยูเว่ มาดริด เชลซี แอตเลติโก ถูกไหม เคยมีข่าวกับบาร์ซ่ามาอย่างยาวนานด้วยด้วยนะครับ ซึ่งผมว่า ถ้าจับพลัดจับผลูอาร์เซนอลหาตัวแทนโอบาเมยองไม่ได้ แล้วก็วืดดูซานวลาโฮวิชไปแล้ว ถ้าจะไม่ได้อีซัก ถ้าจะไม่ได้โดมินิกคาเวิร์ตเลวิน โมราต้ามันก็ไม่แน่เหมือนกัน แต่อาจจะต้องเป็นแบบยืมตัวก่อนพร้อมออปชั่นซื้อขาดคงจะซื้อทันทียาก
อืม แต่เขาเป็นเด็กเก่าเชลซีเขาจะยังไงหรือเปล่ามา ลอนดอนเหมือนกัน
เชลเชลซีอาร์เซนอลความสัมพันธ์ดีกว่ากันครับ <laughs> แฟนบอลก็ไม่ได้เกลียดกันด้วยขนาดนั้น
อ๋อไม่น่าเป็นไร
เออความสัมพันธ์โอเค แล้วก็ แต่แต่ติดอย่างหนึ่งคือโมราต้าอาจจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกเพราะว่าแกสภาพร่างกายไม่แข็งแกร่ง โดนกระแทกล้มง่าย
อืมอืมครับผมนะ
นะครับ พอพูดถึงอาร์เซนอลมาดูคนต่อมาเลยครับ ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยองนั่นเองนะ โอบาเมยองครับ สถานการณ์ตอนนี้กับอาร์เซนอลถือว่าต้องหาทางออกด้วยการย้ายไปเล่นก่อนจะจบตลาดเดือนมกราคมครับ อาจจะเป็นแบบยืมตัวก็ได้เพราะปัญหาเยอะเหลือเกินนะครับ โดน ยึดปลอกแขนกัปตันทีม โดน drop จากผลงานในสนาม แล้วก็ล่าสุดโดนตัดชื่อออกจากแคมป์ที่จะไปเก็บตัวที่ดูไบด้วย มีปัญหาเรื่องสุขภาพหัวใจมาอีกครับ หลังจากที่ติดโควิดนะ
อืม
ล่าสุดเนี่ยข่าวก็บอกว่าอาร์เซนอลจะเร่งขายให้ได้ก่อนปิดตลาดเดือนมกราคม สกายสปอร์ตบอกว่านักเตะอยากอยู่ในยุโรปต่อไป ไม่อยากไปเล่นในซาอุครับ แม้ว่าจะมีข่าวว่าอัลนัสริยาดสโมสรในซาอุอยากได้ก็ตามครับ
อืม ยังไงดีอะโอบา คือผมว่ากับอาร์เซนอลเนี่ยเขาต่อต่อยากแล้ว ต่อไม่ติดแล้วอะมีปัญหากับ
อืม
คือโดนอาร์เตต้าวิจารณ์โดนแฟนบอลก็โดนมองเป็นแง่ลบไปแล้ว แล้วก็เรื่องของค่านงค่าเหนื่อยสัญญาอีกต่างหาก แต่ถ้าเกิดจะหาทีมลงผมว่ากับการไปลีก ลีกแบบ ซาอุเลยอาจจะ อาจจะเร็วไปหน่อย ผมว่าเขายังสามารถเล่นในลีกระดับท็อปได้อยู่ แค่ว่าจะไปลงกับทีมไหนที่จะเหมาะกับเขาที่สุด แล้วต้องจ่ายค่าเหนื่อยเขาไหวด้วยนะ เพราะค่าเหนื่อยแพงเหลือเกิน
ตอนนี้ ตอนนี้โอบาจับปลาสองมือไม่ได้อะ ถ้าคุณอยากจะทั้งได้เงินเยอะ
อืม
แล้วก็เล่นในยุโรปต่อไปด้วยอะ ไม่มี ไม่มีทีมไหนจ่ายได้เลย เพราะว่าโอบาต้องเลือกแล้ว ถ้าอยากเล่นยุโรปต่อ
อืม
คุณต้องยอมลดค่าเหนื่อย เผลอๆต้องลดจาก
ใช่
สามแสนห้าหมื่น ลงมาไม่เหลือถึง สองแสน ด้วย หรือถ้าเกิดคุณอยากเลือกค่าเหนื่อย
ใช่
คุณเล่นยุโรปไม่ได้ คุณอาจต้องไปซาอุ โอบาต้องเลือกครับเหมือนที่ผมบอก
ก็จริง
จับปลาสองมือตอนนี้ไม่ได้ครับ
ใช่
อืม
ครับ จับปลาสองมือไม่ได้ แต่ว่าจับถุงมือสองข้างได้ เอ้ย โทษที ไปดีกว่า นะฮะ <laughs> อ่ะ ไปปิดดีลกัน ข่าวสุดท้ายครับ อารอน แรมซี่ นั่นเอง ก็ โห ยังอยู่ยูเว่นะฮะ แต่โดนดองซะโลกลืมไปแล้วครับ ตอนนี้ เป็นสำรองเบอร์ท้ายๆ แดนกลางเลยนะครับ พอกับอาตูเนี่ยอยู่ใกล้ๆกัน ปีนี้ลงไป สี่ร้อยหกสิบหก นาทีเท่านั้นนะครับ มีส่วนทำไป หนึ่ง ประตู เจ้าตัวมีข่าวเรื่องของการย้ายทีมมาตลอดนะครับ แต่ว่าจนแล้วจนรอดก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น โดนดองยาวๆ ไม่ได้ลงสนามสักทีครับ สื่อต่างประเทศหลายสำนักก็รายงานให้จับดูก่อน จับตาดูก่อนว่าปิดตลาดเนี่ยจะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ เอออาจจะมีการยืมตัวเกิดขึ้นก็ได้ ก็จะมีทางด้านของ นิวคาสเซิล แล้วก็ คริสตัลพาเลซ ที่ให้ความสนใจไปบ้างแล้วนะครับ ล่าสุดมีเบอร์นลี่กลายเป็นทีมอีกทีมหนึ่งที่ก็มีข่าวเชื่อมโยงกันค่อนข้างแรงเหมือนกันนะฮะ ก็เป็น สาม ทีมในพรีเมียร์ลีก ก็อาจจะมีการยืมไปช่วยเซฟเบอร์ลี่ให้รอดตกชั้นนะฮะ เพราะว่าปัจจุบันอยู่อันดับสุดท้ายของตารางคะแนนเลย การที่ได้นักเตะระดับแรมซี่ไปช่วยเนี่ย อาจจะส่งเสริมให้ทีมดีขึ้นก็ได้นะฮะ โอ้แต่เป็นทีมระดับแบบ ไม่ใช่ระดับท็อปแล้วนะครับ ที่สนใจเขาอ่ะจะเป็นทีมระดับกลางๆเท่านั้นเอง
อืม
แรมซี่
ยูเวนตุสจะปล่อยตัวเยอะจริงๆครับ อาตูก็จะปล่อย แรมซี่ก็จะปล่อย เออ
โอ้แต่
ค่าเหนื่อยแพงครับ สี่แสน ยูโร
ใช่ถ้าเกิดจะไประดับ อันนิวคาสเซิลอาจจะมี อาจจะมีไถๆได้เรื่องของค่าเหนื่อยเพราะเงินเยอะแต่คริสตัลพาเลซกับเบอร์ลี่โดยเฉพาะเบอร์ลี่เนี่ยอย่างนี้แรมซี่ไม่ต้องลดค่าเหนื่อยมาสี่เท่าเลยเหรอถึงจะจ้างไหวอ่ะเพราะมันแบบมันฉีกมากเลยนะค่าเหนื่อยสี่แสนอ่ะ
ไปนิวคาสเซิลแล้วกัน สีเสื้อไม่เปลี่ยนเยอะด้วย ขาวดำเหมือนกัน
<laughs> มันก็ง่ายไปเออแต่ก็อยากเห็นแกกลับมาเล่นพรีเมียร์ลีกนะ
<laughs> แต่ผมว่านิวคาสเซิลน่าจะเหมาะ ผมว่าน่าจะเหมาะกับนิวคาสเซิล
อืม
ถ้าเกิด อัน อันนี้ผมว่าต่างกับโอบา อันนี้ผมว่ายุโรปยังเล่นได้ เงินเยอะยังพอไหว แต่ต้องเลือกทีมที่เงินถุงเงินถังอย่างนิวคาสเซิลนั่นแหละ
อืมจริง
อืมอืม
นะครับเออมาเสริมแดนกลางนะแล้วเดี๋ยวเอาลิงการ์ดไปสักคนนึงเอ้ยอาจจะดีขึ้นก็ได้
ครับผม อืม กลัวเขาจะไปได้อัลลี่มากกว่านะสิ
<laughs> อาลีก็ดีก็ยังเป็นของดีเหมือนกันนะฮะ
อืม
ให้หนีตกชั้นได้แล้วกันเจ้าชายซาอุนะครับโอเคครบถ้วนนะพี่โบ๊ท
ครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราครับ
ครับผมน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันครับแล้วก็ฝากธนาคารกสิกรไทยด้วยนะครับสำหรับแคมเปญสติครับใช้สติป้องกันสตางค์ครับใครที่พบภัยไซเบอร์ที่มันดูแบบว่าโอ้โหมาเป็น เอส เอ็ม เอส ปลอม call center แปลกๆก็อย่าไปกดอย่าไปกรอกอย่าไปตอบเด็ดขาดนะครับรวมถึงอีเมลด้วยนะครับให้ติดต่อแจ้งข้อมูลที่ KBank Live ผ่าน ไลน์ หรือว่า Facebook Messenger หรือว่าแจ้งทางอีเมล info at kasikornbank dot com ก็ได้เหมือนกันนะครับรวมไปถึง Express Loan จากธนาคารกสิกรไทยครับใครต้องการเงินก้อนช่วงนี้ก็จัดไปกับสินเชื่อเงินด่วน Express Loan นะครับจากธนาคารกสิกรไทยผ่อนเริ่มต้นแค่หมื่นละห้าร้อยห้าสิบบาทครับอนุมัติเร็วสุดภายในสิบห้านาทีอนุมัติปั๊บรับเงินปุ๊บเลยนะครับเป็นพนักงานประจำมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นไปก็สามารถกู้ได้แล้วใครสนใจไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกรแบงก์ ดอท คอม นะครับหรือว่าโทรไปที่ ศูนย์ สอง แปด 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 ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับผม อ่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Siamsport ด้วยนะครับ เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์ เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนาม ช่วงนี้เราสองคนและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ